ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงคลิปช้านะคะ พากันเมื่อยๆ เพลียๆ ตามๆ กัน ตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงมาสู่นางเฒ่านะคะ แล้วก็ซื้อเฝอแม่น้องบอยสามชุดค่ะ จะไปสู่กันกินอยู่พุ้นล่ะค่ะ คือเก่าคือเดิม บ้านตุยๆ ค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง แล้วก็ซื้อเฝอนี่แหละไปกินสามชุด อิ่มบ่อิ่มก็อยู่ในนี่แหละค่ะ แล้วก็ตอนแลงๆ พากันไปโคกไปป่าบ่มื้อใด
ก็เด้อ ลืมเลย
จังว่ากันนะคะ หาเอานะคะ อิหยังก็ได้ก็ลืม อิหยังก็ลืม แบดแบดเบิดเบิด วันนี้อาจจะค้างนะคะ อาจจะค้างคืนค่ะ เพราะขี้เกียจเที่ยว <laughs> หนทางมันน่ะเนาะ ทางมันเป็นขุมเป็นบ่อ แล้วติดตามไปบ้านนางตุ๋ยนำกันอีกคือเก่านะพี่น้องเอ๋ย คือมานั่นแท้คะ ล้างเฮือนล้างซานนางสินการ
นั่งอันนั้น นั่งซักผ้า แล้วก็ขันนั่งย่องงอแง
นางมานั่งซักอยู่นี่เลยเหรอ
นั่งก็นั่งคือแม่อยู่กำนี่ นั่งก็นั่งเหยียดแข้งซักได้เสร็จนี่นะ
เสร็จหรือยัง แล้วก็มาเสวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เสื้อไม่ได้ใส่ มีแต่เห็บหมา
ค่ะ เสื้อในก็ไม่ใส่ เป็นผู้หญิงอะไร
เราจะอาบน้ำก่อนค่ะ ผู้หญิงกับผู้หญิงโซนมอย่างนี้จะได้หมานผู้ชายค่ะ
ค่ะ รีบไปอาบแล้วก็มาสแต็กค่ะ
วันนี้ไปบ้านน้อยก็ไม่ได้เดินเข้ามานะคะ ผัวเขามาส่งค่ะ
คืออยากว่าอ้างอีก
ผัวเขาออกไปแต่สีเขาละกา ผัวเขาก็โค้งรถทันที
แล้วเมื่อวานเนี่ยเขามานั่งนำไผ เขามานั่งนำฉัน
เออ กับผัวเขาก็เป็นผัวตัวนั้น ผัวกูเขาเจ๊สินด่างในเงินใหม่นั่น
อ๋อ
เขาซักลายของฉันนั่น
เออ ผัวอันซักลายให้นะ
เออ
อันนี้ที่ปิกนิกของเรานะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวมาสามชุดค่ะ ตุ้ยตุ้ยสองชุด เจ๊ศรีชุดหนึ่ง เจ๊เท่านั่งดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่แม่นผัวตัวผู้มาหมู่บ้านดอก ผัวบ้านหมู่บ้านจังนั่งน้ำเธอก็นั่ง
ขี่รถมากับผีหลอก
ฮะ
อีเฒ่าแล้วหลอกกู
หลอกตอนไหน
อีหยังตกปุ
มื้อใดบ้านนี้
มื้อนี้แหละ
เออ
ขี่เลยมาฮอดครัวเพิ่นหลอกอีกแล้ว เห็นหมวกตกอีกแล้ว
มันกระบกล่นบ่
ในบ้านน้องพือนี่ยังตกปุโลด จนโง่รถไปเบิ่ง หากบ่มีหยัง
ในหม่องได้ บักกระบกเขาหล่นมาจ้ะ
บ่นะ เป็นแป้นนี่ หม่องทางไฮ่นานั่น
ก็ได้ยินบ่
ก็ได้ยิน คือว่าของตกปุโลด
เออ อย่ามาว่าเด้อว่าฉันไปหาลัดหลอกเธอเด้อ
<laughs> อีเฒ่าแล้วมันหลอก
ฉันบ่ได้นะเด้อค่ะ
ลูกอีเฒ่าผู้ง่อยบ้ามันน่ะ มันตกปุโลด
แต่เสียวมาน้ำมาแตกเนี่ยเขาว่ามาเลยตูดรถ
ข้านมาหอยคุณค่าเขาจากมือไง
จ้าน้ำมาปุ๋ยดีกว่า อาบน้ำมาแล้วก่อน
ไปอาบค่ะ ไปอาบแล้วค่อยมากิน
คุณแม่มอนคือภูเขาคุณแม่
มาค่ะฉันซื้อมาฝากเธอน่ะ2 ชุดฉันรู้ว่าเธอกินเยอะ
และสามชุดและจันสองแล้วคุณแม่จะกินอะไร
เอานางกินข้าวแล้วไง นั่นไงนางกินข้าวไง
คุณแม่กินข้าว
อันนี้ก็เฝอบ้านน้องนางนางจะกินที่ไหนล่ะ ไม่รู้แซ่บหรือไม่แซ่บนะคะ
อันนี้ เพราะว่าเขาลืมเอามูสตู้มือนะผู้ดังเถอะนะจนดึก จะนอนจะได้กินออก
ไม่รู้ว่าแซ่บหรือไม่แซ่บนะฉันปรุงเอง
มันจะได้กิน
เอามาตะไคร้อะ
แซ่บถ้าเปรี้ยวๆนะแซ่บ คุณแม่ลุกแต่ไหม
กินแม่ชีวิตเลยนะ
ใครแน่ยันคิดว่าลุกมาแล้วยัน
เอากินอะไรบะ
มันคิดเขาแล้วจะเก็บ
บ่อิ่ม
กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า
กินเลย
ใครแน่คิดว่าแม่ลุกมากินแล้วยันบ่อิ่ม
นาผัดแม่พญาติห้องอีชาโกโก้
นอนบัดนอนอันย้อนข้อลงคออีกเนาะ
กินโลดท้าสิเป็นหยัง
สวัสดีจ้าสิกินเฝืออะไรมาเด้อพี่น้องกินเฝือ
กินโลด กูนี่แหละซื้อท้าว
บ่
จ้า
ซื้อน่ะก็ซื้อในห้านน้องเธอนั่นแล้วกินน่ะแม่เท้าจะสิเก่งใจยัง
กูอยากจะเกรงใจนะมึง
กินโลด นะพัด
กินโลด
แม่พญาติห้องอีก
แล้วจังน้อยพวดติ่มก็มาหา
เลี้ยงไว้แม่พญาตินะตอนนี้มันกะหู้ว่าวเลยเด้นั่นมันกะแลน <laughs> แลนออกมานอกพี่
กำลังหัดงานอยู่
มันบ่แม่นมันเหมือนตะบ่แม่นมันให้หุ่งหรอบอกอะไรนะ
ก็มันว่าวได้แล้วมันก็มือตาเลยเฮ้ยมันก็เริ่มเฮี้ยนย่างแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
บอก มันค้านครับว่าเฮ้ย
มันคานก่อนแล้วมันจะว่าวนั่น
มันเฮียนค้านแล้ว เอาไปตะกี้ไปอ่ะ
เฟอค่ะเฟอนะคะเอาเท่าจกเอาใส่
คือเลิศเถอะ
คุณแม่ลุกมาแล้วไหม
คือโดดนี่ว่ะ
กินโลดนางบอกกินนางเก่งใจเอาหยา
นางจะน้อยคุณแม่จะน้อยจ้า
ก็ไม่ได้เอากะปิมานะ
ไม่ได้กะปิเลย
ฉันก็ไม่ได้เอาเธอก็กินแต่อย่างนี้เลย
ห้องแล้วค่ะห้องแล้ว
พญาติบอก
แต่ว่าน้องสาวมัน
นี่ก็คืออาหารเที่ยงนะคะ
แล้วตอนนี้เที่ยงหรืออะไร
เอาโบกยังไม่เอาบอก
ฉัน
มาได้
ตอนนี้เที่ยงหรือบ่าย
เที่ยงบ่ายแล้ว
บ่ายค่ะนี่คืออาหารเที่ยงแล้วก็อาหาร
บ่าย
บ่ายค่ะ
ยิงเอาข้าวเหนียวโยก
ไปเลย
เอาข้าวเหนียวนี่
เอามากินกระเป๋า
นี่เด้ที่เขากินอยู่นี่ มองเขาป้องกัน
ไม่เยอะกินข้าวได้เลย
ห้อง อู้เขากินแล้วลืมสตู้จะก้นลุงไผ่เมื่อเช้านี้นะมีปิ้งปลาโยก
ไม่เอาไม่เอา
มาเยอะจะกินบ่
มึงเยอะมึงก็กินด้วย
อย่าว่านะสั่นไม่ได้มัดปากถุงเลยพอสั่นกินแล้วไปย่ำที่กระหางอีกนะ
มึงเอาใส่ตู้ไว้นะ ข้าวผัดมึงบอกนี่นะ
พี่ เออ
มึงพัดจะไปเลยแน่นี่นะ
ใส่แต่ไข่กับหนังหมู
โอ้ย สี่มึงดูเท่า
เออ ที่น้าเนี่ยนะกับนางแสบอีรอเลิศเด้อ
คือรถมานำกันนางเท่ายังไม่ทันได้ตายกับนางเท่าในเอสพี่ลอกเลย
เห็นว่าเนี่ยนะกับนางแสบก็จะได้ยิง นางตักหมับตักหมับตอนนี้อ่ะ เพราะว่าข้าวเต็มหม้อโซ่เลยเนาะ
เบิ่งไปซิมเบิ่งก่อน จะคือข่าวอันขึ้นเลยนี่นะ
บอกขึ้นใส่ได้คุณแม่ใส่ตู้เย็นมันก็ขึ้นเลยเนาะ
วันนี้ตอนค่ำๆเราจะไปส่องกระปูกันนะคะอีปูนะคะ
วันนี้ไปจริงไหมหรือว่า
ไปส่องกระปูค่ายไปแท้แน่นอนนะคะมื้อนี้
วันนี้ไปจริงหรือว่าไม่จริงจ๊ะ
เพราะว่ามื้อนี้เราจะ มานอนนะคะ ใครไม่อยากนอนก็กลับนะคะเดินกลับนะคะ
นี่ไม่กินไหมเอา
ฉันกินอันนี้ฉันก็กินไม่หมด กินนะแม่เท่า
ฮะ อะไร
อยากก็กินฉันนี่ซื้อเองนี่กินโลด
คือกับบ่กินบ่กินนะว่า
คุณแม่เป็นอะไรวันนี้ไม่กินนะ
อยากให้กินก็ว่าบ่ม่วนนางก็สิว่า
คุณแม่ไม่กินวันนี้เป็นอะไรคุณแม่
จักเป็นอีหยังบางเทื่อน่ะอารมณ์ดีๆมาลงมาเห็นหน้านางเฒ่าเลยอารมณ์เสียจักมันเป็นอีหยังบ่พี่น้องเอ้ย บ่อีเฒ่า มึงคือมาเป็นเฮ็ดให้แต่หมู่อารมณ์เสียใช่บ่ บ่เบิ่งคักๆดูหน้ามึงอ่ะ มันก็เป็นแต่อารมณ์เสียหรือได้มันบูด
เอาเบิ่ง คักคือประสูติบ่
บ่ได้คือเลวบ่ได้เป็นเสื้อแม่กู
เนี่ย คันบูดกาวขึ้นไปอุ่นกว้าวข้างมหนึ่งอยู่นะ
เมื่อยแต่ละมื้อน่ะผิดกันผิดกันกูมื้อพี่น้องเอ้ย ไปนำกันซั่นบ่ได้
พิษกับ3 นาทีนึงเลยกะ ดีแต่ว่า พิษแล้วกับ3 นาทีก็ดีกัน
กูเลยอยากผิดกับมันเลยเดี๋ยวนี้นั่น
มันพิษบ่ได้ดอกพิษเรื่อยนั่น
กูอยากผิดกับมันเลยเดี๋ยวนี้นั่น
คันพิษเรื่อยมันสิกัดมันบอมันก็พิษ2-3 นาทีตอนนั้นแหละก็กินฮอตมันอยากกัดเนาะ
บ่ได้กินฮอดมัน
กินฮอตจักได้อยากเอามากัดเนาะ คันคุณแม่บ่มาก็บ่มีหม่องกัดเฮากะแควกับปู
มันก็บ่เครียดให้กูแบบแห้งๆเนี่ยบ่ถามกูป้อยกูด่ามันก็มึงกะ
กูเครียดกับบ้าแต่ว่า
เครียดโลดนะ มึงผัดม่วนมึง
คือจังว่าขี้ดัง
ผัดมีความโชคนะได้กระปล่อยเขาด่าแต่ละมื้อ
ทางดังเมื่อกี้นะขี้ดังนะปุดมาทางพี่ยิง เขาเลี้ยวหาก่อนเด้อ
อันนี้บ่อันนี้บ่อันนี้บ่
เขาเลี้ยวหาก่อนเด้อขี้ดังเลย
มึงเขาก็เห็นบ่
<laughs> กูไม่ได้เบิ่ง
ปีงจนมันตายเลย
เพราะว่าปี
ด่างฮอดญี่ปุ่นพวก ปิงเกากี่ชาวพรนั่น
ใช่ว่าข่าวอีหลีไปจ้ะ
บอกกูถามมึงนะมึงคือบ่เว้า
ถามอีหยังกู
กูว่าให้มึงเครียดกูเลยนะ แต่ละมื้อนะกูปล่อยกูด่ามึงนะจนกูเป็นบาปเป็นกรรมนะกูมึงอ่ะ
จ้ากินก๋วยเตี๋ยว
สายบอก
โคเขา
โอ้สักหลายนะ
โคสักหลายนะเนี่ยตะกี้มันก็ยังมีเหยาะสั้นบ่ตอนมันยังไม่มีแล้วประเด็นนี้มันก็จังว่า
แหน่มันติดใจมึงแต่มือนั่นแหละ
สั้นก็ว่าอยู่สักสั้นมันหลักทื่นสั้นมันจังว่าไปทางลึกกันเดี๋ยวนี้นะมันหมักเหยาะสั้นนะ
อันมาแน่มันมาแน่สิให้ยูนั่นเด้อมึงต้องใส่สูตรคุณแม่ มาแน่สิให้ยู
โอ้ยไปอีกแล้วเฮ็ดนะยังออกเด้พอยายการไปอีกแล้ว
เอาไปหาเฮ็ดบอก ก็ยังได้อยู่แล้วค่ะไปหากะ
เฮ็ดเข้ามา
แต่ว่ามันบานเนาะ
บ้านน้องพูดก็เต็มตาเลอะทงอยู่เลยเฮ้ย เฮ็ดไปอีก
กินนะแม่เท้าใส่แห่งว่าตอนนี้สิลูกไปหากินข้าวสักกัน กูหูอยู่แล้วว่ามึงไปทันได้แตกนั่น
แซ่บอะไร
กินแล้ว
เสียดายที่เธอบอกกับพี่มาก
กูไม่ได้ซื้อมาเพื่อนางตุ๋ยซองทงหรอกกูเพื่อมาซัวมึงนั่นแหละ
เฮ้ยเรียนแบบ ตะบอลน่ะ
เสียดายอันเธอบอกกับพี่มากเฮ้ย
ลืมเคยเห็นอยู่
คุณแม่กินจังนั้นเพราะว่าเป็นลม ข้าวปลาเนี่ยไผสิเอาไผสิแนมเลี้ยวล้างเนาะ
ไปแก้กูแม่พดาซื้อทุเพื่อมาสามถุงกับบ่ให้กูกินสิว่า
มาแต่ก้นมันพาผู้ย่างน้ำล้างวัดบ่ลงวากเบิ่งมันเป็นลมไปนั่นได
กินนี่ว่าได้ใจดีปะนั่นเด้อซื้อมาให้มันกินนี่
กูบ่กินก็สิบังคับให้กูกิน
แล้วว่าซื้อมาสามถุงพะว่าให้แต่ตุ้ยบ่สอง นางข่าวพะบ่ให้กิน
ก็กูบ่อยากก็ยังว่ากูกินแล้ว
บ่ได้แล้วว่ารับหลัง บ่ผิดก็สิชวนมันผิดนะมื้อนี้ <laughs> สิชวนมันผิดมื้อนี้
ผู้ชายคือมันหล่อ
ไม่ใช่เบิ่งแน่ แบบนั้นก็ว่าล่อบ่แล้วแรงซ้ำ
โอ้ยกับเบิ่งสายตามันก็ฝากค้างเลยเนาะ เห็นสำนึงนี่มันก็ว่ารอแล้ว
ข้าวน่ะบ่แล้วง่ายซ้ำสำนัก
โอ้ยมันก็คล้ายกว่า
แล้วก็ บ่ได้ทอก๋วยเตี๋ยวซ้ำ
พ่อใหญ่ตอมร้อยเท่าพันเท่า
จะสุไปว่าเด้อว่าในโลกนี้ไผสิไปทอพะเนี่ยต้อม แม่
โลนะ
ชาตินี้ฉันบ่มีพ่อใหญ่ต้อมฉันบ่เอาผัวแน่นอนจ้า
ได้
ได้มัน
คนหู้
ฟ้ามันได้บไลลาแซมอน
ข้าวคือน้ำลายไหลเถื่ออะไรก็กินกว่าขันอยากอะ
กูบ่จ๋า
กินน้ำลาย
กูบ่มาก
ข้อแห้งบ่
กูบ่มาก
บ่มักหยัง คือว่านั่งกินคู่มือเลยนั่งบ่อยากบ่นั่งอยู่เฮือนนางเนาะ
บ่มากินเผลอ กินคู่มือแล้วมันก็เบื่อตัว
จักสิเบื่อเฮ็ดหยังกินโลดที่แม่
มึง
ดุนจะสิกินเทื่อนึง
เออจะคุณแม่บอกกินคุณแม่ไผสิหาให้กินบัดนี้สิพาถือเอามุ้งได้ไปมื้อแลงนี่นอนป่าได้ เออ
<laughs> นอนป่าแรงไปน้อง
น้ำก็อาบแต่ห้วยน่ะได้บ่ได้พามาได้คันบ่อาบก็ให้นอนนอกมุ้งได้อยู่ป่าก็ได้
เขาก็ไปหาจีกับปูกินในแถวป่าเฮ้ย
เอาเกลือไปใส่จ้ำเนาะดองมันเนาะ
น้ำจิ้มล่ะหรือว่าจะทำน้ำจิ้มไปเหรอ
ไม่รู้เธอจะทำก็ทำ
มันคือบ่าวมีคบมันบับมัน
ยัง
ปิดผู้บับมันได้
กินยังพันได้เครื่องซ้ำมึงไม่แซ่บบ้างมึงกินเป็นแต่แซ่บดู
แซ่บ จะไม่ได้กะปิคุยนะฉันจะคุยมับมับ อันนั้นยูเซอร์พูดน้ำมันห้อยอะไรยะมันเค็มเลยสัญญาแต่ฉัน
นายโยโกะ
ขั้นพวกเขากินแซ่บ เขาผู้กินอันนั้นนะแป๊บเดียวเลยอีล่าเนี่ย นังพลาเนี่ยนังกินแป๊บเดียวเลยนะกินเฟอน่ะ
เบิดบ่
โอ้ยมันหอดไปหยำ อีห่ามึงจะกินไว้หลายเอาถากกูเนี่ย
ฉันกินเพิ่มฉันไปกินน้ำมันหมดก่อนฉันกินจอน ฉันจะทำคนก็ง่ายจอนก่อนฉันไปหาเลิกกินน้ำมันก่อนยังกินจอน
มันเป็นเธอฉันน่ะช่างเนี่ยฉันได้ก่อน กำลังลาน ไปมากินไปได้พ่อเนี่ยเบิร์ดอะไรอีห่ามึงวะ
ก๋วยเตี๋ยวเหลือนะสวรรค์นะแสบเนาะ
เชื่อยังไม่เคยกินจากเธอ
แสบอีดอก แสบไปกินแล้วก็เอามาละช่วงนะ
กลับมามาลาบ่
ช่วงนางมันซื้อดอกไผ่นะไปเป็นหมู่นางนางซื้อไป
เออ
แซ่บ แซ่บอีหอถ้วยบักใหญ่ๆจะถ้วยเดี๋ยวตัวว่า
ไม่กูมื่น
นางพาโลฮานก๋วยเตี๋ยวเหลือนะเพื่อใส่เห็นจนว่า
แคมคลองบ่
อ้อม บัดมอยบัดมอยอยู่แค่นั้นเฮ้อบอ
แคมคลองนะบ่ เท่าไหร่
แล้วจนได้ถามเขาอีกบัดนี้ว่าเขาว่าอยู่ซี่มาทางนี้เออจังได้ไปพ่อ อันมองอื่นก็บอกกินนะกูจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมันแซ่บกูเคยกินแล้วว่ะ
ก็มองเขาไปนั่งกินมันเลยเต
แบบมันสิเป็นอัน มองปงบงปงอีหยังขนาดคือกระตานคือเครือสมล่มข้าวสารกระตอกไก่แต่อะไรยิง
นั่นเด็ก เออนะ จำได้ปะ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยไปกิน
ยังสิบ่ไป
ไม่เคยค่ะไม่เคยเข้าในเมือง
ก็ไปพอล่าก็ไปเมื่อไหร่มึง พอละ
ห้านนักก็ใหญ่อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก
อำมาลา ต้องเส้นกลางเส้น
เป็นมองกลาง
ขึ้นนั่น
เส้นขึ้นเส้นล่มที่มองกลาง
ห่านเอียง
ห้านหรือห้านไป คล้ายๆคนจีนแหละ จำได้ปะ
คนลาวอันนี้แล้วหากกินแต่ว่า
คนจีนแบบว่า เสื้อสายจีนแหละ
มันบอกคุณเลยที่มึงบอกมากครับจำไว้แล้ว
ทางมองเขา
โอ้ย
มองเขาว่างตัวยว่างกัน หมักพริกอย่างนั้นนะคือเขาเอาเครื่องสุบล่มซานเฮ็ดกระตาหน่อยก็ต้องกระแตกละเด้
อืม
กินแล้วแซ่บแซ่บ
โอ้ยแน่นไหมอีห่ามึง
ยัง
แน่นท้อง
แน่นไว้ถ้ายังไม่ทันได้กิน
ขี่ส่งก่อน
จะเข้าใจอันพักที่ไหนเป็นกระจาดมานั่น
จับอันนี้ให้มากินจนเบิดนำมันก็สุดโกโก้
กูอ้วนขึ้นมาสู้ส่ง
ที่มันเป็นอัน
เออ นั่งจากว่าเธออ้วน นั่งนุ่ง เธอนุ่งส่งยีนมื้อวานนี่นั่งว่า
อุ้มลุ่มอยู่อะ
ดากนั่งกับพ่อดาก ดากนั่งกับขึ้นปัดดากนั่งลาด อุ่นโตนอยู่นั่งนุ่งส่งอันมื้อวานนี่นะนะ
ใส่เป็น
เออ อันนี้
ไม่มีค่ะ รุ่นนี้ไม่ใส่แพมเพิร์สค่ะ
สารป้าดานาง
รุ่นนี้ไม่ใส่แพมเพิร์สค่ะ ฉันหี่ต้น
นางอ้วน ดานางกับปันทั้งนางล้าน ดางอลองงอง ตั้งก็เข้าใส่กับยู
ข้างนางล้าน มื้อนั้นก็ขึ้นไปหานาง
เธอหน้าก็สิไป
มื้อหน้า
ก็เธอโสด
ไปกินอันนั้นนะเว้ย
ก็เธอจะไปหานางล้านก่อน
ให้นางเข้าไปเลี้ยง ให้นางเข้าไปเลี้ยงอันนะ
มีเห็นเฮิงแล้วมีเห็นนางล้านเฮิง
ให้นางเข้าไปเลี้ยงอัน ยังเขายังก็บุฟเฟ่ต์อยู่บ้านโนนฟายทางคุณน่ะ
ถ้าไม่ไปหานางล้านก่อนไปสวยยังเธอหน้า
หัวละเท่าใดก็ 129,000 กีบ
แล้วมาเห็นนางล้านนี่ 2 ปีแล้ว
ไปลูกกูสิเลี้ยงดอก
ขึ้นมา 2 ปีแล้ว 2 ปีกว่าแล้ว
ฮะ
ฮะ
แม่ก็บ่กินเลี้ยง
อ่ะ ก็กูบ่มีเงินค่ะ กูให้มีเงินเลี้ยงซุเบิดแหละ
<laughs> ก็ดีแท้เนาะ
ตัวเองบ่ได้กินเลยเลี้ยงหมู่เนาะ
พอแต่ให้หมู่ตัวเองก็เบิดซะวะ
กินทั้งกินแล้วก็เทิงเว้า ได้เว้าน้ำพี่น้ำน้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย ฟังพวกนางโคกันก็แล้วกันครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฮะกับสิไปมาหาสู่ตุยตุยในแทบสู้มือนะคะ เพราะอะไรยังคะ เพราะว่าตุยตุยกับเป็นนางเอกของช่องไปแล้วนะคะ แต่ซ้ำว่าได้เฮ็ดงานนำกันว่าสักอะเนาะ แล้วก็ทำงานร่วมกันแล้ว เราก็จะได้เห็นกันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน อย่าบอกนะคะว่าเบื่ออีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ มาหาตุยตุยทุกวันนะ อย่าบอกนะว่าเบื่อเลย ถ้าไม่น่าแบบว่าบ่เห็นพาไปหาตุยตุย บ่เห็นบ้าง มื้อนึงก็ว่าไปหาตุยตุยแน่ แล้วเฮากะสิเข้าป่าอีกนะคะ จักหน่อยจะบ่เข้าไก่ดอกพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปขุด นางสีอยากขุดมันค่ะ มันเทียนมันนกนั่นแหละค่ะ นางสีเอามาต้มแล้วก็จ้ำน้ำตาล อร่อยนะ
คันแม่นั่ง
เธอไม่เคยขุดเหรอ
คันแม่นั่งฮู้จักบ่ว่าแม่มันกิน
นางไม่เคยกินค่ะ
นางสิสังเกตสังหรณ์เวลานางเข้าป่ามันจะสิฮู้ เหรอ ว่าได้ซึกเครือใหญ่อะนะ
โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ ตอนแรกกับบริเมื่อเลยค่ะมื้อนี้ ง่ายสำนักครัวมาอยู่พี่แล้วล่ะ ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคน FC ทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและก็ใหม่เด้อค่ะ จ้า เข้ามาแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำหน่อยเด้อค่ะ แล้วก็ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมติดกดบักกะลงไว้ให้เด้อค่ะ แจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆพวกเฮานี่เด้อค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเพคะ